สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปรับของฟรีนะคะ ทุกคนเป็นหมวกอันนี้เลยนะคะ ทุกคนแจกไม่จำกัดจำนวนนะคะ ทุกคนจาก Roblox เลย ให้ทุกคนอ่ะเข้า map นี้มาเลย แล้วเราอ่ะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วให้ทุกคนอ่ะเดินตามเรามาได้เลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนสไลเดอร์ลงมาตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นไข่อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นไข่สีม่วงนะคะ ให้ทุกคนอ่ะเดินเข้าไปเก็บได้เลย แล้วมาเขาก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วเขาอ่ะก็จะให้เราอ่ะไปใส่ในกล่องของขวัญนะคะ รอรอโมเดลมันก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนเราก็ใส่ไปเลยค่ะ เมื่อใส่แล้วนะคะ ทุกคนมันก็จะมีไอเทมออกมาแล้วเราก็จะได้เหรียญตานะคะ ทุกคน เราได้ของฟรีแล้วค่ะ ทุกคนง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน มีของฟรีจากแบบนี้อีกเยอะเลยนะคะ ทุกคน มันจะให้เราอ่ะไปหาเหรียญตานะคะ ทุกคนเราจะหาแบบหา map ที่ง่าย ๆ ที่มีเหรียญตามาให้ทุกคนนะคะ ทุกคน เราอาจจะทำในคลิปหน้านะคะ ทุกคนเสียงเพื่อนดังมากก่อนจะไปก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราลงคลิปของฟรีทุกวันเลยนะคะ ทุกคนดูด้วยนะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนให้ทุกคนอ่ะเดินมาข้างหน้าเลยนะคะ ทุกคนอ่ะก็จะแบบเปิดโมเดลใหม่เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเดินมาข้างหน้านะคะ นี่นะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นรูปหน้าโมเดลนะคะ ทุกคนแล้วประตูวาร์ปมันก็จะเปิดออกมาทั้งหมด4ประตูนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนเป็นแบบอเมชั่นนะคะ ทุกคนเขาทำออกมาสวยมากเลยนะคะ ทุกคนแถมแบบ map ไม่ lag เลยนะคะ ทุกคนไม่เหมือนอีเวนต์ The Hunt นะคะ เดี๋ยวเขาขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ ทุกคนแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ